สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการอ่านจับใจความนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ยังจะมีครอบครัวพอเพียง เมฆและฝนเรียนรู้ไปพร้อมกับนักเรียนทุกคนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้เล่มทักษะภาษานะคะ ชั้นป.5 วันนี้ใช้แค่เล่มเดียวนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 7 เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมีงานที่จะต้องส่งคุณครูแค่ 2 ข้อเท่านั้นเอง แต่ว่า 2 ข้อนี้เยอะเหมือนกันนะเด็กๆ ฉะนั้นแล้วจะต้องตั้งใจฟังแล้วก็ช่วยกันคิดนะคะ แล้วก็จะทำไปด้วยกันนะ ข้อ 1 โจทย์บอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่เกี่ยวกับการปฏิบัติเรื่องการอ่านจับใจความ และเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ไม่เกี่ยวข้อง เรามาดูข้อ 1 กันเลย ข้อ 1 บอกว่าอ่านในใจให้จบก่อน 1 รอบ ใช่ไหมคะ เราต้องเติมถูกหรือเติมผิดลูก ให้นักเรียนคิดก่อน เติมอะไรคะ เติมถูก ถูกต้อง เพราะว่าอ่านในใจก็ได้ หรืออ่านออกเสียงก็ได้ เหมือนที่เราอ่านเรื่องครอบครัวพอเพียงกัน เราก็อ่านกันต้อง1รอบเนาะ กว่าจะจบใช่ไหมลูก อ่าน1รอบก่อน ข้อนี้เขียนเครื่องหมายถูกค่ะ ถูกไหมคะ มาข้อ2 กวาดสายตาอย่างรวดเร็ว ข้อนี้ทำได้ไหมคะ ถูกหรือผิดคะเด็กๆ ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่ง สมมุติว่าเรากำลังจะอ่านจับใจความ แต่ว่าเราใช้วิธีการกวาดสายตาไปก่อน1รอบก็ได้นะลูก กวาดสายตาโดยไปทั่วๆ มองไปไม่ต้องอ่านเจาะจงคำ แต่ว่าใช้วิธีการเหลือบมอง การกวาดสายตาไปเร็วๆแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเห็นข้อความมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ตอบถูกเหมือนกันนะคะ ข้อ3 ศึกษาความหมายของคำ กลุ่มคำ สำนวนที่ไม่เข้าใจ ข้อนี้ถูกหรือผิดลูก ถูกต้อง ข้อนี้เนี่ยถูกต้องเลยเพราะว่าท่านมีคำที่หนูไม่เข้าใจ หรือว่าคำที่หนูเอ๊ะ อ่านว่าอะไรกันแน่ แปลว่าอะไรกันนะ หนูจะต้องหาความหมายก่อน ไม่งั้นหนูจะไม่สามารถสรุปใจความสำคัญของเรื่องได้นะคะ หนูต้องหาว่าคำนี้มันมีความหมายว่าอะไร สำนวนนี้แปลว่าอะไรนะคะ มาที่ข้อ 4 ไม่ทำปากขมุบขมิบ ถูกไหม เด็กๆว่ายังไง ข้อนี้ก็ถูกอีกเช่นกัน ไม่ทำปากขมุบขมิบ เวลาเราอ่านเนี่ย เราอ่านในใจนะ ไม่ออกเสียงนะคะ แต่ปากเราแบบ เหมือนเรากำลังอ่านออกเสียงแต่เสียงไม่ออก อย่างนี้ไม่เอานะคะ ไม่ทำปากขมุบขมิบ ข้อนี้ก็ตอบถูกเช่นกันนะคะ ส่วนข้อ 5 ตั้งคำถามในใจว่าใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร เมื่อไหร่ อันนี้ถูกต้องตามหลักการอ่านจับใจความเลย ข้อนี้ตอบถูกเช่นกันนะคะ เราจะต้องรู้ว่าเรื่องนี้มีใครบ้าง ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร มาต่อกันที่ข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 บอกว่าออกเสียงได้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะคะ แต่ว่าการอ่านจับใจความเนี่ย บางทีเราก็อ่านในใจได้นะ บางทีเราอ่านออกเสียงก็ได้ แต่ว่าการอ่านในใจเนี่ยจะทำให้เรามีความคิดมากกว่า เพราะว่าการอ่านออกเสียงเนี่ย เราจะต้องเน้นว่าคำนี้อ่านว่าอะไร คำนี้ออกเสียงถูกไหม คำนี้เว้นวรรคถูกไหม อย่างนี้นะคะ เราจะไปโฟกัสเรื่องอื่น แต่ว่าเวลาเราอ่านในใจเนี่ย เราก็จะโฟกัสเรื่องที่เรากำลังจะอ่านนะคะ ข้อ 6 จึงเป็นข้อที่ผิดนะคะ เพราะว่าออกเสียงถูกต้องชัดเจน อันนี้ไม่ใช่หลักในการอ่านจับใจความนะคะ ข้อ 7 ค่ะ อ่านในใจอีกครั้งและค้นหาคำตอบจากใจความหลัก อันนี้ก็ถูกต้องนะ เพราะว่าการอ่านจับใจความเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านรอบเดียว เราจะต้องอ่านหลายๆรอบเพื่อจะดูว่าอันไหนมันถูกต้องที่สุดนะคะ ข้อ 8 ค่ะ สรุปเรียบเรียงใจความที่อ่านทั้งหมด ข้อนี้ถูกหรือผิดคะเด็กๆ ถูกต้อง พอเราได้ใจความมาแล้วว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะต้องสรุปเรียบเรียงใจความที่เราอ่านมานะคะ ข้อ 9 ค่ะ จับใจความของเรื่องให้ได้ ข้อนี้ยิ่งต้องถูกเลย เพราะว่าเวลาเราอ่านหรือทำอะไรเนี่ย เราจะต้องรู้ว่าเรื่องกำลังจะบอกอะไรกับเรา เวลาเราอ่านหนังสือ เราก็ต้องรู้ว่าเรื่องนี้ต้องการจะสื่อสารอะไรกับเรา เวลาเราอ่านนิทาน หรือแม้กระทั่งกับการดูหนังก็ได้นะลูก ดูละคร ดูหนังเนี่ย ฟังเพลงก็ได้ เราจะต้องรู้ว่าเขากำลังสื่อสารอะไรกับเรา บางคนเนี่ยฟังเพลง เพลงอกหัก เพลงเศร้าๆแล้วน้ำตาไหล เพราะว่าอะไร เขาอินกับข้อความลูก เขาเข้าใจว่าคนร้องเนี่ยกำลังสื่อสารอะไรกับผู้ฟัง อย่างนี้เขาเรียกว่าการจับใจความของเพลงที่ถูกต้องนะคะ เพลงก็เหมือนข้อความอะลูก หรือเวลาเราอ่านหนังสือดูละครเนี่ย ทำไมเรารู้สึกว่า เรื่องนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องจบแบบนี้ทำไมไม่เป็นอย่างนั้น อันนี้ก็คือ ใจความสำคัญของเรื่องต้องการจะสื่ออะไรให้กับเรานะคะมาที่ข้อสุดท้ายข้อ 10 ชี้ตามตัวอักษร เวลาเราอ่านเราชี้เลย ชี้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 คำทุกคำไม่ว่าคำนี้เริ่มจากคำแรกไปยันคำสุดท้ายเราชี้ทุกคำเลยแบบนี้ถูกต้องไหม ผิดนะคะ ข้อนี้ผิด เพราะว่าเวลาเราชี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ย จ้องแล้วก็เน้นข้อความมากยิ่งขึ้น เวลาเราอ่านเราควรที่จะปล่อยตาไปเลยอิสระ นะคะอ่ะข้อนี้ข้อ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ข้อ 2 ค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อ 2 ใหญ่นะคะ ข้อ 2 ใหญ่เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ข้อย่อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง 2 ข้อนะ ส่วนข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 เดี๋ยวให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ มาดูที่ข้อ 2 ข้อ 2 บอกว่า อ่านข้อความที่กำหนดให้แล้วเขียนประโยคที่เป็นใจความสำคัญให้ถูกต้องนะคะ เวลาเราจะดูใจความสำคัญเนี่ย เราจะต้องนึกถึงคำถามในใจว่าเรื่องนี้มีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ทำไมนะคะ เราก็จะต้องตั้งคำถามกับตนเองเมื่อเราอ่านจบนะ มาที่ข้อแรก เมื่อจัดของขึ้นรถแล้ว พ่อขับรถพาเมฆและฝน มุ่งหน้าไปที่บ้านป้านิด พี่สาวของแม่ที่อำเภอปากช่อง ซึ่งอยู่ห่างจากถนนใหญ่ เขาให้ใส่ใจความสำคัญคือ จุดๆๆแต่เรายังไม่รู้ว่าใจความสำคัญคืออะไร ฉะนั้นเราจะต้องมาสรุปก่อน ข้อความนี้มีใครมั้งลูก ถูกต้อง มีพ่อ มีเมฆ มีฝน นักเรียนอาจจะบอกว่ามีป้านิดด้วยหรือเปล่าคะ ป้านิดไม่ใช่นะลูก ป้านิดเป็นบุคคลที่กล่าวถึงเฉยๆนะคะ เราจะไม่นับป้านิดแสดงว่า ข้อนี้ก็จะมีพ่อ มีเมฆ แล้วก็ฝนเท่านั้นนะคะ3คนนี้ทำอะไร โจทย์ข้อที่2 ทำอะไรคะ กำลังขับรถนะคะ ไปไหน ที่ไหนอะลูก ที่บ้านป้านิดนะคะ อย่างไรมีไหม ไม่มี เมื่อไหร่มีไหมคะ ได้บอกช่วงเวลาไหมคะ ไม่มี ฉะนั้นแล้วพอเราได้แล้วนะคะว่าใคร ทำอะไรที่ไหนแล้ว เราจะต้องมาเป็นสรุปใจความสำคัญด้วยตัวเอง มีการคำเชื่อมนิดหน่อยได้นะคะ ใจความสำคัญของข้อนี้คือ พ่อเมฆและฝนกำลังขับรถไปบ้านป้านิดอันนี้คือจบแล้วข้อแรก กันที่ข้อความข้อที่2นะคะ ข้อที่2บอกว่าลุงวินขุดสระน้ำขนาดใหญ่เอาไว้กักเก็บน้ำเพื่อรดต้นไม้และเลี้ยงปลา นอกจากนี้ยังเลี้ยงไก่เพื่อเก็บไข่มาทำอาหาร เรื่องนี้นะคะ มีใครลูก ใคร มีลุงวินเก่งมาก ข้อความนี้ก็จะมีลุงวินเป็นคำตอบแค่1คนเท่านั้นนะคะ1คนของคำถามว่าใคร เพราะว่าเรื่องนี้มีแค่ลุงวินคนเดียวไม่มีคนอื่นเข้ามาเลย ลุงวินทำอะไร ถูกต้องค่ะ ลุงวินขุดสระน้ำแล้วก็เลี้ยง ไก่เก่งมากเลี้ยงไก่ที่ไหนได้บอกไหมเด็กๆ ข้อความนี้ได้บอกไหมว่าสถานที่อยู่ที่ไหน ไม่ได้บอกเราก็ไม่ต้องใส่ เมื่อไหร่ได้บอกไหมลูก เก่งมาก ไม่ได้บอกว่าเวลาไหนนะ เราก็ไม่ต้องใส่ อย่างไรได้บอกไหม ไม่ได้บอกนะคะ แล้วทำไมอ่ะ เขาขุดน้ำทำไมลูก ขุดสระน้ำทำไม หรือว่าเลี้ยงไก่ทำไม ตอบได้ยัง เก่งมาก ขุดสระน้ำไว้เพื่อกักเก็บน้ำแล้วก็เลี้ยงปลา และเลี้ยงไก่เนี่ย เพื่อเก็บไข่นะคะ มาทำอาหาร ข้อความนี้ก็สรุปใจความสำคัญได้ว่า ลุงวินขุดสระน้ำเพื่อกักเก็บน้ำและเลี้ยงปลา และเลี้ยงไก่เพื่อนำไข่มาประกอบอาหาร เสร็จแล้ว2ข้อคุณครูยกตัวอย่างให้เรียบร้อยแล้ว ในนักเรียนทำข้อที่3ข้อที่4และข้อที่5ด้วยตนเองนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ